ไปต่อยก่อนเลย
โอ้โหทำไมบักเขียวอีมันแรงอย่างนี้วะคุณดู
It's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่เฟรมแล้วนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายยอดนะทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับน้องๆวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องงามยามดีที่เรานะครับผมจะเอารถน้องแดงกับน้องแดงอวบไปลองกันนะครับแต่ว่าน้องแดงเนี่ยมันติดปัญหาที่ว่าผมอะเอาไปลองมาแล้วเมื่อเช้าแต่คือรถผมเนี่ยมันมีปัญหาหน้าสายกับที่ว่าโช้คหลังอะมันสูงเกินไปก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะถอดแล้วก็ลดสเตอร์ลงนิดนึงแต่ส่วนเจ้า น้องแดงอวบเนี่ยนะครับผมน้องแดงอวบเนี่ยคือพี่แบงค์เขาก็ลองแล้วแต่ทีเนี้ยคือเขาอะลองตอนนี้เขาใส่เม็ดเบาอยู่เขาอยากลองให้ผมขับเพราะว่าพี่แบงค์เนี่ยเขาบอกว่าเขาขับไปปุ๊บอะอยู่ดีๆ145มันตัดเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเฟรมเดี๋ยววันนี้ลองไปลองขับกับเจ้าเขียวอีนะครับนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขียวอีนี่มันทำ step อะไรแต่ที่รู้แม่งน่าจะแรงอ่ะไอเขียวอีเนี่ยทุกคนนะเดี๋ยวทีนี้เราไปหาพี่แบงค์กันเลยดีกว่าว่าเราจะไปกันตอนไหนทุกคนมา
ไปไหน
อ้าวไอ้เหี้ยมาเมื่อไหร่เนี่ย ตกใจหมดเลย
กูเพิ่งเดินออกมา
เอาเดินมาเหรอมาโถเอาไง
เออ เห็นถ่ายคลิปอะไรกันมาจะไปไหน
เอาก็นี่ไงจะไปลองไม่ใช่เหรอ
ได้เอาไปลองเลย
จะไปลองแล้วไงเนี่ยรถผมเนี่ยต้องรอมาใส่สเตอร์ใช่ไหม
อีกนิดเดียวเสร็จละ
อีกนิดเดียวเสร็จละ
ใช่
และคือพี่จะขูดใหม่ไหมชานพี่อ่ะ
ชามไม่ต้องขูดเปลี่ยนแค่เม็ดคือถ้าคนขับตัวเบาต้องใส่เม็ดหนักถ้าคนขับตัวหนักต้องใส่เม็ดเบานี้ไล่เม็ดเบาแล้วเอาไปลองขับได้เลย
อ๋อ ไปลองขับได้เลยใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่า140แน่นอน
เจ๊ไม่ต่ำกว่า140จริงๆว่ะ
เออใช่
แล้วรถพี่เอาไอ้นี่ไปใช่ไหมเขียวอีไปใช่ไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวออกไปก่อนเดี๋ยวตามไปเล่นด้วย
เอาจะตามไปเล่นด้วยเหมือนแน่ใจป่ะเนี่ยกูแบบแปลกๆว่ะไม่ใช่ไปทำอะไรอย่าแอบทำอะไรนะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับสจแล้วนะครับผมโอ้โหเอารถออกมา
เออ
เอ๊ะไม่ได้โทรศัพท์มา
ออกมาวิ่งเล่นด้วยอยากลองวิ่งก็เลยแบบเอา GPS มาลองสัก3เกียร์ดูไง
โอ้โห ลอง3เกียร์โอ้โหผมไม่มี GPS ดิเอากล้อง GoPro ได้ไหม
ได้
โอ้แต่คันนี้แบบอยากลองจริงเลย
อยากลองขี่
อยากเอาก็อยากลองขี่ไงอยากรู้ไงพี่จะได้วัดด้วยไม่ใช่เหรอว่าคันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
มาพี่ก็เลยลองออกมาขี่ด้วย
อ๋อแอบตามมาเหรอได้เดี๋ยวเจอกันได้เดี๋ยวเจอกันได้แต่ไม่รู้ไหวเปล่านะ
ไปดิครับ
ไปไหนอ่ะยาวเลยเหรอ
ก็กลับสักยูเทิร์นนึงอ่ะ
เอาออกจากตรงนี้ไปนะ
ได้
ไปเดี๋ยวไป
ไปดิ
มาแล้วไอ้ไปมาละไอ้ไปมาละโอ้โหโอ้โห โอ้โห อยู่เธอดึง เฮ้ย บอกสอจอไม่ตามมาว่ะคนดูโอ้โหโค้งมันเยอะ3เกียร์เรา มาจะดูว่าจะเกินการเต้น เราอยู่เทอไหนวะเนี่ย ไปเลยวะ ไปเลยพี่แบงค์บอกให้ไปเลยครับผมทุกคนไปแล้ว PCX พี่แบงค์กูจะไหววะนี่ วัด วัดวัดวัดโอ้โห นั่งแซงโอ้โห โกแบงค์โก โอ้โหนั่งแซงเฉย เฮ้ย พี่แบงค์เอาจริงดิ เฮ้ยเอาแล้วดูดเว้ยอุ้ยพี่เจพี่แบงค์เอาแรงป่ะแรงเอาเรื่องนะแรงเอาเรื่องนะแรงเอาเรื่องนะนั่งแซงอย่างชิวๆนั่งแซงอย่างชิวๆบิด140ไปดิโอ้ยรถแกแม่งแรงว่ะไหวไหมเนี่ยคุณดู โอ้โหน้องแดงเราไหวไหมเนี่ยไปดูละเฮ้ยแต่รถแกได้140ป่ะเนี่ย มองไปดิ มองอีกดิไล่ข้างไป ไล่ข้างไปแตะข้างไปปาดไปปาดไปปาดไปโอ้โห140ครับทุกคนโอ้โหรถแก ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เจอพี่แบงค์นั่งแซงเข้าไปโอ้โหทุกคน แม่งโอ้โหทำไมบักเขียวอีมันแรงอย่างนี้วะคุณดู โอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะเย็ดเข้ใช้ได้ โอ้โหแม่งนั่งแซงเลย เมื่อกี้กี่เกียร์เนี่ย ไปก่อนเลยด้วยเอาได้ ต่อให้ก่อนด้วยทุกคน ไปแล้ว เอิบ เอิบ เอิบจ้าเอิบจ้า ต่อให้ก่อนด้วยว่ะเอาเว้ยต่อให้ก่อนเอาเว้ย เอาดิ เอาดิทุกคนเอาดิต่อให้ก่อนในเฟซมาเอาดิ เอาดิ เอาดิ แม่งไม่ใช่นั่งเอาแซงอีกแล้ว เฮ้ยมันนั่งแซงอีกแล้วเหรอ โอ้โห แม่งนั่งแซงกูอีกแล้ว เฮ้ยเอาไม่ยอมเอาดิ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  มาดิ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วโอ้โห นั่งแซงอีกแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคนแม่งนั่งแซงผมอีกแล้วอ่ะอะไรวะ รถแกนี่ของจริงว่ะทุกคนครับทุกคนว่า step ไอ้เขียวอีนี่มัน step อะไรวะทำไมแบบมันนั่งแซงแบบชิวๆเลยอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะรถลูกแกลูกอะไรแต่ที่รู้เนี่ย PCX เนี่ยมันลูก59ใช่ไหมแต่รถผมเนี่ยลูกเล่นๆหลบตาผมว่าน่าจะไหวนะทุกคนเพราะว่า GPS เนี่ยมันตัด140นะเว้ยแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าแกมาขับเนี่ยจะเท่าไหร่นะแต่ ผมว่านะ น่าจะประมาณ106อ่ะรถแกเนี่ย โอ้ย เอาเว้ยขึ้นสะพานด้วย ขึ้นสะพานด้วย พัด นั่งแซงแบบชิวๆโอ้สเตอร์โหโซ่นี่ตีพับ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 เลย
ไม่ไหววะ ไม่ไหวอะ เดี๋ยวมาเลยเหรอโอ้ โหมาขนาดนี้นะแม่ง เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวไปลองตรงนี้สักช็อตหนึ่งก็ดูอีกสักรอบไหมตรงเนี้ย เอาไหวเปล่า ต่อให้ผมเหมือนเดิม มาเดี๋ยวให้ตรงๆก่อนตรงๆก่อนทุกคน <laughs> ผมไม่คาใจว่ะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งลูก59นี่มันก็ผมว่านะอันนี้น่าจะได้เปรียบนะคนดูแต่ต้นเนี่ยเพราะว่าพี่แบงค์แกเขาไล่ต้นมานะแต่ว่าตอนแข่งกับผมเนี่ยแข่งกับน้องแดงผมไม่รู้พี่แบงค์แกจะไล่อะไรมานะทุกคนนะเดี๋ยวเราลองดู ไป ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า แม่งดักแซงกูอีกแล้วโอ้ยเหี้ยแม่งเย็บ มันดักแซงผมอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห แกนั่งแซงผมอีกแล้วอ่ะดูดิ ทุกคนดูดิครับแม่งไปฉิวเลย โอ้โหพี่เล็กไม่ทันอ่ะแม่งหนักกูเปล่าวะ โอ้โหไม่ไหวอ่ะคนดู ไม่ไหวจริงๆอ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนทุกคนครับผมว่ารถพี่แกเนี่ยน่าจะ60ขึ้นนะคนดูนะทุกคนว่าเท่าไหร่อ่ะแต่ดูทรงแล้วอ่ะไม่แน่ก็63ไม่63ก็ผมว่าปกติแล้วนะมันน่าจะ66หรือเปล่าวะไม่66ผมว่าน่าจะ70อ่ะคนดูดูแกขับดิเนี่ยกูเบิ้ลตามยังไม่ทันเลยไม่รอกูด้วย ก็ดูพี่แกเขาขับดิขับไม่รอผมเลยจะกลับบ้านถูกไปเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหไปนู่นละ ไปนู่นละโอ้โหขนาดเขาใส่หมวกกันน็อกนะคนดูแต่ว่าผมว่านะถ้าเกิดรถคันนี้แกไล่กับผมจริงๆนะผมว่าน่าจะมีจมอ่ะแต่ของผมอ่ะถ้าใส่หมวกกันน็อกรถพี่นะครับมันจะไม่ค่อยจมเว้ยเดี๋ยวจะลงสเตอร์ใหม่หน่อยเพราะว่าสเตอร์ผมตอนนี้ผมซื้อ25กับ24มาแล้วแต่ดูทรงแล้วน่าจะใส่25แล้วก็ใส่หูโหลดนะครับเพราะว่ารถผมอ่ะมันมีปัญหาเว้ยเวลาบิดแรงๆแล้วมันชอบใส่อย่างเงี้ยผมไม่รู้ทำไมนะเพราะว่ารถผมเนี่ยมันโหลดมาแบบโหลดเยอะมากเลยทุกคนก็เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยวันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามาลอง PCX ให้แกแล้วแกก็แบบแอบเอาอีเขียวมาขี่แบบยังไงเขาเรียกว่าอะไรเอามาอัดกล้องด้วย ตอนแรกแกกะว่าแกจะใส่หมวกหัวเปล่าไงแกจะลองรถแกแหมแต่ไม่ทันไรเลย <laughs> เอามาลองรถนี้ผมว่าพี่แกคงจะไม่ไล่แล้วล่ะเผลอๆแกก็อาจจะไล่เม็ดหนักก็ได้นะครับนะเจอผมกับน้องแดงแต่ไม่รู้ไหวเปล่าแต่ไม่รู้แต่รถผมเนี่ย ยังไงก็ต้องสู้สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปเท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยไปแล้วทุกคนนะสวัสดีครับ
Sky, life, hoy es fiesta.